เป็นคนเหรอ เป็นคนเชียงรายครับ ฮัลโหล มาแล้ว มาแล้ว
อ้าว
ไป
เฮ้ย วิ่ง ปุ๊บโอ้โหจังหวะนี้
อะไร มือเร็ว เยี่ยมไปเลย ต้องการอาวุธ ไปละ เอ็งอยู่นะ ไปเลย ไปเลย
เกตหาย
ตามอยู่ ตามอยู่ ไปเลย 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 ตัวนู้น ตัวนู้น
ไปไปไปโก้โก้
พี่ไม่มีดาบนะอ่ะ
เฮ้ยทำไมแมปไม่โหลด
ไม่มีดาบก็สู้ได้ พวก เนี่ย เอาเลย เอาเลย จะไม่ดู มันอาจจะไม่ดี O G G W P ไหวปะนะ โอ้ย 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 อะไรมันเจ็บแสบยิ่งนี้ โอ้ เอาเลย เอาเลย อ่ะ เอาเลย เอาเลย อีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง
ไม่ตายวะ
อีก หนึ่งครั้ง
นัดเดียวจอด
อีกหนึ่งครั้ง
จอดแค่
อีกหนึ่งครั้ง ไปเลย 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 ไปเลย
อ้าว ถึงว่ามันจะ
ใช้มือ <laughs> มือทรงพลัง เนี่ยเดี๋ยวต้องการดาบ พี่จะฟูอีกแล้ว โอเค ไม่มีดาบเลยเหรอเนี่ย คนมันอยู่ที่ไหนกัน
อย่า มากเลย
ต้องการดาบ ต้องการดาบ มีดาบไหมพวก แบ่งดาบให้ข้าสักหนึ่งเล่ม โอ้ ไม่มีดาบเลย งานแย่มาก โอ้ คนอยู่นู่นหนึ่งคน
พี่บางคำถ้าพี่พูดแล้วผมอาจจะไม่ได้ยินนะ
ไม่เป็นไร
หูฟังเป็นไรไม่รู้เดี๋ยวจะไปซื้อใหม่
อ๋อครับ โอเค เนี่ยตัวนั้นอะไปบวกเลย ได้ยินมันอะไปบวกเลย เอาเลย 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 เนี่ยตัวเนี้ย เอาเลย เอาเลย เอาเลย
คนดังพี่
ใครอ่ะ
คนดัง
ฮะ ใครคนดัง
โอ้
ใครคนดัง
คนดัง
ใคร
ใครไม่รู้ ไม่รู้จัก
ไม่รู้อะ ข้าไปแล้ว <laughs> อู้เหลือ
เหลือประมาณ
5คน
จะเป็นฉากจบ
อะไรวะ โอเค เจอดาบแล้ว โอเค โอเค ไปกลางดีกว่าไหม ไปกลางเราหาคน ไปเลย อู้คนอยู่ตรงนั้น
โอ้โหเราเจอกล่องครับ
เอาเลย เดี๋ยวคนนี้จัดการเอง
เฮ้ยพี่เจอคนแล้วพี่เจอคนแล้ว เออโอ้ยโอ้โห
อยู่กลางอากาศ
พี่เจดขาว
ฮะ